อ่าน็อกดาวน์ลงเราจะเตรียมทำบ้านจริงๆเมื่อไหร่ครับพี่
อ๋อทำบ้านจริงก็เดี๋ยวอีกหกเดือนเนี่ยเขาก็จะ
อีกหกเดือน รอพี่เขา
อ๋อ
เอาที่เอาลงมาแล้วเขาจะทำ
ลงมา เดี๋ยวก็แฟนเขา
ทำปลูก
อ๋อ
เขาจะออกแฟนไหม
หลังใหญ่ตรงกลางได้อีกหลังหนึ่งแล้วก็ทำสระน้ำเนี่ยตรงกลางเนี่ยตรงรถ
ใช่เขาจะทำบ้านบ้านใหญ่ตรง
ครับผม
บ้านใหญ่ตรงกลางเนี่ยแล้วก็ทำห้องครัว
กลางไง กลางยื่นมาหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะทำที่นั่งกินกาแฟ
วันนี้นะครับ ลูกค้าที่ซื้อที่ดินของเราไปเนี่ย เอาน็อกดาวน์มาลงครับ เพราะว่าจะทำเป็นที่พักสำหรับเตรียมปลูกสร้างบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีบ้านหลังใหญ่ แล้วก็มีสระว่ายน้ำภายในแปลงด้วย เดี๋ยววันนี้เราไปซื้อผลไม้นะ แสดงความยินดีกับลูกค้ากันดีกว่าครับ และแปลงที่ผมพูดถึงในขณะนี้นะครับ ก็คือโครงการเขาประทับช้างครับ ซึ่งอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวอย่างถ้ำเขาบิน และก็สวนสัตว์เขาประทับช้างครับ แปลงนี้ครับจากจุดที่ผมอยู่ตลาดจอมบึงตรงนี้นะครับ เดินทางไปที่แปลงเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีก็ถึงแล้วนะครับ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยเราจะผ่านทั้งโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ผ่านปั๊มน้ำมันนะครับ ถึง สอง ที่เลยทีเดียว การเดินทางก็สะดวกสบายครับ ตอนนี้ปรับถนนเป็น สี่ เลนแล้วด้วยนะครับ เราเข้ามาจากถนนเส้น สามศูนย์แปดเจ็ด ไปถึงหน้าแปลงที่ดินเนี่ยก็เพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นครับ เดินทางสะดวกสบายมากๆครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วรู้ไหมครับว่าแปลงนี้เป็นแปลงนอกสายตาจริงๆครับ เพราะลูกค้าเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาดูแปลงนี้ตั้งแต่แรกเลยนะพอมาเห็นแปลงนี้ครับ ลูกค้าก็ชอบเลยในเรื่องของราคาที่คุ้มค่าครับ แล้วก็บรรยากาศดีเข้าตัวเมืองราชบุรีก็นิดเดียวครับ ประมาณ ยี่สิบ กิโลก็ถึงแล้วนะครับ ซึ่งว่าใครที่มองข้ามไปนะครับ อยากให้ลองกลับมามองอีกทีนึงแปลงนี้ครับ เริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ สองร้อย ตารางวานะครับ ราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ราคาคุ้มค่ามากๆครับ พร้อมระบบสาธารณูปโภคที่มีให้ครบครันเลยครับ ไฟฟ้าถึงหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบประปาแล้วก็มีจ่อให้ถึงหน้าแปลงแค่มาขอมิเตอร์เนี่ยก็สามารถ ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วว่าด้านหลังของเราก็จะมีถนนอีกเส้นหนึ่งด้วยนะครับ ตรงนั้นก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ ที่เห็นอยู่อันนี้ก็เป็นทั้งเพื่อนบ้านดั้งเดิมของคนในพื้นที่แล้วก็คนกรุงเทพนะครับ ทางด้านนู้นเห็นไหมที่เขาปลูกเป็นสวนป่านั่นนะครับ ก็เป็นสวนเกษตรผสมผสานตรงนั้นก็มีด้วยนะครับ และเนี่ยครับเดี๋ยวเราไล่ดูกันไปเลยนะครับ ตั้งแต่ สองร้อย ตารางวา สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ได้เนื้อที่เยอะๆแบบนี้นะครับด้านหน้าก็ล้อมรั้วคาวบอยไปเรียบร้อยแล้ว เดินออกมาถัดออกมานิดนึงครับ นี่แปลงต่อไปก็อยู่ใกล้ถนนมากขึ้นนะ ก็เป็นแปลง สองร้อยห้าสิบ ตารางวา ขยับเนื้อที่เพิ่มมาอีกนิดนึง แล้วก็ราคาเพิ่มมานิดเดียวครับ เพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ได้เนื้อที่เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบ ตารางวา แล้วก็ด้านในก็จะมีต้นมะขามนะครับ เป็นมะขามเทศเนาะ อยู่ตรงนี้ก็ใครมามาอยู่ก็สามารถปรับแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็ทำเป็นพื้นที่นั่งพักผ่อน อ่า แล้วก็สามารถกินฝักได้ด้วยนะครับ อันนี้คือ สองร้อยห้าสิบ ตารางวา เดินไปนิดนึงครับ ขยับเนื้อที่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ เป็น สามร้อย ตารางวาครับ แปลงนี้ อ่า ได้เนื้อที่เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็พร้อมระบบสาธารณูปโภคเช่นเดียวกันครับ ราคาแปลงนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบ ตารางวา เพียงแค่ สี่แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นครับ ราคาคุ้มค่ามากๆ แล้วก็เห็นวิวภูเขาที่อยู่ด้านหลังนู้นด้วยนะครับ อันนั้นคือเขาบินนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวนั่นเองเนาะ หายเรานิดเดียวเองครับ แล้วก็นี่เลยถัดมาอีกนิดนึง ข้างๆกับแปลงที่ลูกค้าเพิ่งซื้อไปนะครับ เตรียมปลูกสร้างบ้าน อันนี้ สามร้อยห้าสิบ ตารางวาครับ ราคาสุดคุ้มค่าเลยครับ เพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้น สามร้อยห้าสิบ ตารางวา ขาดอีก ห้าสิบ ตารางวาก็ครบ หนึ่งไร่แล้วนะครับ แล้วบริเวณหน้าแปลงของเรานะครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นถนนหินคลุกแบบนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้เราได้งบประมาณนะครับ จากทางราชการแล้วก็เตรียมเข้าแผนพัฒนาเตรียมจะปรับเป็นถนนคอนกรีตในอนาคตภายในไม่เกิน สอง ปีนี้ด้วยนะครับ อันนี้ซื้อไว้ในราคานี้ตอนนี้คุ้มค่านะ เพราะว่าเดี๋ยวพอปรับเป็นถนนคอนกรีตขึ้นมาแล้วเนี่ย รับรองว่าราคานี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ ซื้อเก็บไว้ก่อนเลย ราคาขึ้นแน่นอนครับ แปลงนี้ครับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อกับเบอร์ทีมงานที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาดูกันได้ทุกวันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ